นี่ก็เป็นพระสมเด็จ อีกองค์หนึ่งนะฮะที่ผมมีอยู่ เป็นองค์ สะอาดมากสวยเป็นองค์แบบดารานะฮะองค์ดาราเลยนะฮะองค์สะอาดองค์สวย มากๆ นี่นะฮะ องค์สะอาด เส้นซุ้มเนี่ยนะฮะสวยงามครับ มาดูเส้นซุ้มเนี่ยไหมฮะ เส้นซุ้มเนี่ยนะฮะ มาตรงนี้นะฮะแล้วก็มาหักตรงนี้ นะแป้วลงมาโค้งเส้นซุ้มสวยเป็นเกตทะลุซุ้มนะฮะ ไหล่ขวาเนี่ยนะฮะไหล่ขวาเนี่ย ไหล่ขวาเนี่ยนะฮะ จะสูงกว่าไหล่ซ้าย ซอกรักแร้ซ้ายจะสูงกว่าซอกรักแร้ขวา เข่าจะเอียงนะฮะเข่าจะเอียง นะสวยงามเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน นี่ดูเนื้อสิครับ ดูเนื้อสวยไหม เนื้อสวยมากสะอาด นวลฉ่ำ หนึกนุ่มนวลฉ่ำแห้งนะฮะมีหลุม เห็นไหมฮะเห็นหลุมนะฮะ เห็นหลุมนะครับรอย ย่อยสลายของเม็ดมวลสาร ต่างๆนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจับแป๊บหนึ่งนะฮะจัดกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะอาจจะกล้องยังไม่นิ่ง กล้องยังไม่นิ่งโอเค นี่นะครับ ดูเม็ดมวลสาร เม็ดขาวๆเนี่ยนะฮะเยอะมากเม็ดขาวๆดำๆเล็กๆเนี่ยผมบอกว่าเวลาผมบรรยายทุกครั้งพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะจะต้องมีเม็ดดำๆนะฮะเป็นหลุมๆรอย เกิดจากวัชพืชเกิดจากว่านเกิดจากดอกไม้ เกิดจากเกสรดอกไม้เกิดจากผงธูปก็ดีนะฮะเนี่ยเป็นหลุมๆเห็นไหมฮะ เป็นหลุมๆเลยนะฮะเนี่ย เป็นหลุมๆเนี่ยนะ เป็นเหมือนรูพุนปลายเข็มเขาเรียกนะฮะรูพุนปลายเข็มด้านหน้าพระก็มีได้นะครับไม่ใช่แค่ด้านหลังนะฮะ นี่ครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากฟองอากาศเกิดจากอากาศหลุดล่อนของวัชพืชผ่านกาลเวลา100 กว่าปีเนี่ยนะฮะ นะครับเนี่ยดู รูพุนปลายเข็มนะครับ ด้านหน้าองค์พระนี่ก็มีให้เห็น เห็นไหมฮะดูฐาน หมอนนะฮะเนี่ยฐานหมอนเนี่ย หัวเนี่ยจะเชิดสูง นี่ฮะอัตลักษณ์เลยนะฮะหัวเชิดสูงนะครับนะ เนี่ยดูครับดูเม็ดขาวๆขุ่นๆสวยงามครับพระสะอาดมากนะฮะพระสมเด็จส่วนใหญ่พระสมเด็จเนี่ยมีครูบาอาจารย์ท่านบอกพระสมเด็จจริงๆต้องสะอาดนะฮะ เพราะไม่ได้ลงกรุนะฮะไม่ได้ลงกรุ นะครับ ทำตากแดดแห้งแล้วก็แจกเลยนะฮะต้องสะอาด นะครับ เนี่ยดูพิมพ์ทรงสะอาดมาก ดูครับดูฮะ ดูความสวยงามเห็นพระกันซ้ายอยู่ลำไรนะฮะดูเม็ดนี้นะฮะเม็ดนี้สวยงามมากนะฮะเม็ดกลุ่มเนี้ย เม็ดเนี้ยเม็ดนี้นะฮะเม็ดนี้แล้วก็กลุ่มเนี้ยสวยไหม นี่เม็ดนี้ฮะเม็ดเขียวๆนี่นะฮะนี่นะครับถ้าเขียวๆเงาเงาเป็นหยกเป็นเงาเงาเลื่อมๆเนี่ยเป็นพระใหม่นะฮะ เป็นพระใหม่ นี่ครับดูหลุม เกิดจากการย่อยสลายของวัชพืช นะฮะเนี่ยเกิดการย่อยสลายของวัชพืช หลุดล่อนออกไปนะฮะ นะครับ สวยงามครับ ดูด้านหลัง ดูหลังดีกว่านะฮะ มาดูด้านหลังกันด้านหลังนี่นะฮะสวยงามมากๆเลย ดูครับ ดูฮะ นี่ที่ผมบอกอ่ะจะมีเม็ดดำๆ เม็ดขาวๆดำๆเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นหลุมๆเป็นรูพูนไปเข็มรอยปูไต่เนี่ยนะฮะ เนี่ยรอยหนอนด้นเนี่ยนะฮะนี่ครับดูหลุมๆเป็นแอ่งๆเลยนะฮะเนี่ยพื้นพระเนี่ยนะฮะจะเป็นหลุมๆแอ่งๆเลยเนี่ยจะเป็นหลุมๆแอ่งๆเป็นย่นๆไม่เรียบตึงนะฮะไม่เรียบตึงนะฮะไม่เรียบตึงเหมือนกับทางลาดยางนะฮะเหมือนกับการเทคอนกรีตไม่นะฮะเนี่ยตรงนี้นะฮะเนี่ย ดูครับดูรอยแยก เห็นไหมฮะ ดูรอยปลีแยกของขอบพระ นะครับดูรอยกดเห็นไหมดูรอยกดเนี่ยรอยกดเห็นไหมรอยกด รอยกดมีให้เห็นนะฮะนี่ครับ เนี่ย ดูขอบพระสิ ดูครับดูเม็ดมวลสาร ถ้านี่ไม่ได้ขึ้นกล้องนะฮะไม่ได้ขึ้นกล้องแค่ขยายมือถือเท่านั้นเองยังไม่ได้ส่องกล้องนะฮะเนี่ยดูครับ ดูเม็ดมวลสารสิครับ องค์เนี้ยสวยงามมากเลย เป็นองค์ที่ประทับใจอีกองค์หนึ่งของผมนะฮะ เนี่ย ดูครับหลังเป็นคลื่นๆเลยนะฮะหลังเกิดจากการกดจากการยุบย่นย่อนะฮะ หลังจะไม่เรียบตึงเหมือนทางเหมือนพื้นคอนกรีตนะฮะ ไม่เหมือนพื้นคอนกรีตไม่ใช่นะฮะนี่ครับ สวยงามครับ สวยงามมากๆ ดู ดูครับ ดูเม็ดมวลสาร ดูขอบ เป็นอีกองค์หนึ่งที่สวย เนี่ยสวยงาม พิมพ์ทรงสวยงามมากถูกนะฮะสวยงามจริงๆองค์เนี้ยนะฮะ โอเคนะครับ